เอ็ม ยู ศูนย์ หนึ่ง ครับ Katy เคทีเซนเดอร์สันฮะ เชิญด้านหน้าเลยลูก เปลี่ยนมงกุฎครับประจำตำแหน่งอัปรบมือให้กับ Katy ด้วย กับผู้ที่มีคะแนนสูงสุดของในรุ่นนี้นะฮะกับรางวัล เจ็ดนางฟ้าของเราครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อ่ะเปลี่ยนมงกุฎนิดหนึ่งนะฮะ
แบ่งน้องออกเป็นสามสายแล้วก็เดี๋ยวให้เคที่อยู่ตรงกลาง ให้น้องๆกระเถิบขึ้นด้านหน้านิดนึง เดี๋ยวถ้วยรางวัลอย่าระวังอย่าสลับกัน
ขอบคุณครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และขอเสียงปรบมือดังๆหนึ่งครั้งให้กับน้อง Katy เคทีเซนเดอร์สัน กับคะแนนรวมสูงสุดในรุ่นนะฮะ